โอเคสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้ได้มานั่งอยู่ที่รัฐสภานะครับ ได้มาคุย ธุระเรื่องกิจกรรมของสมาคม ที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี ก็อยากให้ทุกคนเฝ้าติดตามแล้วกันเนาะ กำหนดการเดือนไหนนะครับหมอ
เดือนมิถุนาครับวันที่8
8 มิถุนายนเราจะมีกิจกรรมดีๆครับ ให้เยาวชนที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เลยมา แจ้งให้กับ ทนายวุฒิสสพรรคใหม่นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมที่รัฐสภานะครับ ก็เพิ่งแยกย้ายกันเมื่อกี้ พอดีมันมีประเด็นเกิดขึ้น สำหรับ สมาชิกที่สงสัย ใน ระเบียบแล้วก็แนวทางปฏิบัติ ของสมาคมนักรบด่านเถื่อนนะครับ ก็ถ้าใครอยู่ในกลุ่มสมาคมจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ ทีนี้เราจะมาไขข้อกระจ่างกันเลยว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทุกคนจะได้ไม่ต้องเข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าผมอธิบายไปแล้ว แต่ก็ยังมีคน
ยังไม่
ไม่เข้าใจอยู่
พี่ตามที่พี่แจ็คมา หารือกับผมนะ มาพูดคุยกับผมแล้วก็ให้ผมดู ไลน์กลุ่มของสมาคม
เป็นรายใช่เป็นรายกลุ่มของสมาคม
ไลน์กลุ่มของสมาคมผมพูดใน ฐานะอดีตนายทะเบียน ผมพูดในฐานะอดีตนายทะเบียน สมาคม ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมว่าเป็นสิ่งดีมากเลยที่ตอนนี้ที่สมาชิกทุกคนนี้ อยากให้มีการประชุมวิสามัญ
ใช่
ผมเห็นด้วยครับประชุมเลยวิสามัญ เห็นด้วยครับแล้วก็สมาชิกก็ประชุมวิสามัญให้ตามขั้นตอนเลยเสนอชื่อกันมาแล้วส่งชื่อให้นายทะเบียนเพื่อ หาวันเวลาประชุมวิสามัญ ผมเห็นด้วยครับอันนี้ประชุมวิสามัญ คือมันจะเดินหน้าหรือยังไงหรือถอยหลังยังไง พวกคุณก็ประชุมกันเพราะตอนนี้พี่แจ็ค รายงานการประชุม เห็นยัง
ยังไม่เห็นรายงานประชุมนะครับ
รายงานการประชุมยังไม่เห็นนะ ส่วนตรงนี้ผมไม่ได้เป็นนายทะเบียนแล้วนะแล้วผมส่งมอบงานทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อผมเห็นแล้วผมก็เลยจะขอชี้แจง ให้รับทราบข้อเท็จจริงกันเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น คุณ ธนพัฒน์ถามว่า ประกันตัว เป็นกรณีสองมาตรฐานใช่ไหมในพิมพ์ซึ่งผมขอบอกเลยว่ากรณีพี่แจ็คกับพี่มานะประกันตัวไม่ได้ใช้เงินสมาคมนะครับ ไม่ได้ใช้เงินสมาคมไม่ได้ใช้เงินคลังเสบียง และก็ไม่ได้ไป รบกวน ป๋าธรรมรัตน์ เป็นเงินของ ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง
ครับ
ให้โอนมาเป็นค่าประกันตัว ของพี่แจ็คและพี่มานะ ซึ่งในระหว่างนั้นน่ะ ที่จริงมันก็ดึกนะ ดึกก็เลยบอกว่า ก็คุยกันแล้วล่ะดึกแล้วเราจะรบกวน ป๋าธรรมรัตน์ดีไหมเพราะมันดึกกลัวแก พักผ่อนแล้ว ก็ได้ข้อสรุปว่าพอดีก็มี ผู้ใหญ่โทรมาว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเงินประกันตัวเดี๋ยวจะจัดการให้เอง ครับก็ขอขอบคุณนะ ผู้ใหญ่ ท่านนี้ด้วย ไม่ใช่เงินสมาคมไม่ใช่อะไรนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นการสองมาตรฐานซึ่งคดีพี่แจ็คกับพี่มานะนี้ไม่ได้ใช้เงินสมาคมหรือคลังเสบียง แล้วก็ขอชี้แจงอีกว่า เงินประกันตัวที่ศาล ก็ไม่ได้ใช้คลังเสบียงหรือใช้หลักทรัพย์ของป๋าธรรมรัตน์ เพราะว่ามันเป็นความผิดที่เราเองที่เราไม่แจ้งล่วงหน้า
ครับ
เราไม่แจ้งล่วงหน้าให้ท่านอาจารย์เกรียงไกรทราบแล้วก็ป๋าธรรมรัตน์ทราบ เราแจ้งในวันที่เราจะเดินทางใช่ไหม
ใช่
เราแจ้งซึ่งมันกระชั้นชิดเกินไปบางครั้งนะผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนี้ก็ติดภารกิจ ซึ่งไม่บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการตามที่เราต้องการได้ฉะนั้นใครที่จะไปขึ้นศาลจะอะไรต้องแจ้งล่วงหน้าประมาณ1 อาทิตย์ ต้องแจ้งล่วงหน้านะครับประมาณ1 อาทิตย์แล้วก็ติดตามคดีกันด้วย
ครับ
ส่วนเรื่องกันว่าสองมาตรฐานอะไรผมว่ามันไม่ใช่หรอก การที่เราไปไลฟ์สด ในขนาดที่โดนจับกุมเนี่ยทุกคนพร้อมช่วยเหลือหมดครับ พร้อมช่วยเหลือหมดนะ แต่ กรณีของคุณธนพัฒน์ผมพูดแล้วล่าสุดนะ
อืม
ไม่ใช่ไปไลฟ์สดในที่ด่านนะครับ แล้วสมาคมเนี่ยเอกสารที่ผมส่งให้ตอนที่ผมเป็นนายทะเบียนนะ ผมส่งให้ครบแล้วแต่พวกคุณต้องอ่านนะส่งให้แล้วไม่อ่านก็ไม่เกิดความรู้อะไรนะ มันมีข้อปฏิบัติของสมาชิกด้วยว่าต้องทำแบบไหนรูปแบบใด มันมีหมดนะครับ ต้องเข้าไปอ่าน ฉะนั้นถ้าเรามาคิดแบบนี้นะ เช่น ผม ไปช่วยคนอื่นแล้วเกิดคดีซึ่งมันไม่เกี่ยวกับสมาคมอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับ คดีนักรบด่านเถื่อนอย่างเนี้ย สมาคมต้องมาประกันตัวเหรอครับ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ ถ้าเกิดกรณีที่คุณน่ะ ไปช่วยคนอื่นแล้วเกิดคดีมาสมาคมไม่ช่วยนะครับไม่ช่วยเรื่องประกันตัวไม่ช่วยเรื่องค่าปรับนะครับ คุณต้องช่วยตัวเองนะ แต่ถ้าเกิดจากการไปไลฟ์สด
ใช่
แล้วโดนตำรวจจับกุมหรือโดนตำรวจกลั่นแกล้ง หรือแม้กระทั่งว่ามันเกิดเหตุการณ์ ต่างๆนานาขึ้นมา สมาคม ช่วยหมดครับ โดยเฉพาะอาจารย์เกรียงไกรกับป๋าธรรมรัตน์ช่วย 100% ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้ในนามของสมาคมนักรบด่านเถื่อน ที่หลายๆคนถามมาในกลุ่มนะ ที่บอกว่าเอาแล้วต่อไปนี้ถ้านักรบด่านเถื่อนไปไล่ด่านแล้วโดนจับจะมีคนประกันไหม เหมือนเดิมเพราะว่าป๋าที่ป๋าธนพัฒน์ได้ประกันเนี่ยก็คือป๋าธรรมรัตน์ประกันเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เป็นเงินของป๋าธรรมรัตน์เหมือนเดิมนะครับป๋าธรรมรัตน์ประกันให้เหมือนเดิม มันไม่มี2มาตรฐาน3มาตรฐาน แต่ที่สำหรับของผมกับน้องมานะนี่คือต้องการ ความเร็วตรงนั้นก่อนนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามปกติ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไม2มาตรฐาน3มาตรฐานเอาคนนู้นคนนี้ไม่ใช่นะครับของป๋าธนพัฒน์นี่ใช้เงินของป๋าธรรมรัตน์ซึ่งมันเป็นขั้นตอนของสมาคมนักรบด่านเถื่อนอยู่แล้วนะครับอันนี้อยากชี้แจงทุกคนทราบที่ทุกคน คุยกันในกลุ่มนะครับจะได้เข้าใจเหมือนกัน
ผมสงสัยนะครับสมาชิกที่อยู่ในไลน์กลุ่ม วันเวลาที่เกิดเหตุที่ลาดกระบังคุณไม่ได้ดูไลฟ์สดเหรอครับ ผมถามแค่นี้ล่ะ คุณได้ดูไลฟ์สดไหม ก่อนที่คุณจะ ใช้สิทธิ์และเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ การทำงานของคนอื่น คุณได้ดูไลฟ์สดไหมครับ ว่าใครโดนจับในขณะจับกุม หรือใครโดนจับ ในระหว่างที่ไม่ได้ไลฟ์สดที่ด่านคุณต้องแยกแยะด้วยนะครับ วันนั้นน่ะคุณธนพัฒน์โดนจับในข้อหาอะไรนะจะ ขัดขวางและขัดคำสั่งครับ
ใช่
เพราะห้องนั้นมันเป็นห้องปฏิบัติการ มันเป็นห้องที่เขาต้องทำบันทึกจับกุม ยังไม่ได้สอบสวนนะครับ ถ้าสอบสวน คุณธนพัฒน์สามารถเข้าไปนั่งเป็นผู้คนที่ไว้วางใจกับพี่แจ็คได้ใช่ไหมครับตามข้อกฎหมาย ได้ครับแต่ตรงนั้นมันเป็นชั้นบันทึกจับกุมนะครับบันทึกจับกุมเราก็สามารถเข้าไปสอบถามเล็กๆน้อยๆแล้วออกมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่บันทึกจับกุมแล้วส่งพนักงานสอบสวน ซึ่งขนาดเราไปขอร้องว่าให้ส่งเร็วที่สุด วันนั้นเฉพาะพี่แจ็คเสร็จเท่าไหร่ตี 3
โอ้โห
เสร็จตี 3
เฉพาะบันทึกจับกุมก็3 ชั่วโมงกว่าแล้ว
ครับ
ไหนจะสอบปากคำอีก
ส่วนของคุณธนพัฒน์นี้ตี 3กว่าตี 4ได้ไหม
ออกมาพร้อมๆกัน
โอ้ออกมาพร้อมๆกัน
ออกมาพร้อมๆกันนะ
เพราะผมก็ไม่ไหวเหมือนกันวันนั้นผมก็ง่วงนอนผมก็กลับก่อน
ตี 3กว่าแล้ว
ฉะนั้นคำว่าสองมาตรฐานไม่มี และก็ขอให้ สมาชิกทุกท่านนะครับ ลงมติกันแล้วทำเรื่องแล้วไปประชุมใหญ่กันไปประชุมวิสามัญกันครับขอเปิดประชุมวิสามัญได้ นายกจะพิจารณาครับว่าจะใช้วันไหนแล้วก็มานั่งพูดคุยกัน ว่าต้องการแบบไหน แต่สมาชิกในขณะที่ผมเป็นนายทะเบียนผมส่ง ทุกอย่างให้หมดแล้วนะครับ ทั้งระเบียบข้อร่างบังคับทุกอย่างผมส่งให้ แต่ถ้าเป็นช่วงหลังแล้วจะไม่ได้นะ
ไม่มีคณะกรรมการชุดใหม่ยังไม่ได้ กรรมการชุดใหม่ยังไม่ได้นะครับ
คณะกรรมการชุดใหม่มีใครผมก็ยังไม่ทราบนะ
ใช่
รายงานการประชุมผมก็ไม่เห็นนะตรงนี้ผมจึงมา ไม่สามารถตอบแทนได้ แต่ผมว่าเป็นเรื่องดี ที่จะมีการ เปิดวิสามัญประชุมกันในเรื่องเร่งด่วนสมาชิกอยากมีเรื่องเร่งด่วนใดที่จะประชุมกันเสนอมาได้เลย ผมว่าทางอาจารย์เกรียงไกรเนี่ย เปิดให้แน่นอน แต่ว่าผมจะไปบอกอาจารย์เกรียงไกรเปิดก็ไม่ได้พี่แจ็คจะไปบอกเปิดไม่ได้ มันต้องทำตามกติกาคือต้อง จำนวนสมาชิกต้องเกินครึ่งหนึ่ง ของสมาคมตอนนี้สมาคมมีสมาชิกตอนที่ผมเป็นนายทะเบียนอยู่นะมีทั้งหมด134คน134คนก็เปิดสัก เอา
80
70ก็ได้
เออ
70คนก็ได้ นะครับ70คนก็ได้ แล้วก็มาคุยกันมาเปิดประชุมเลยขอเลยแล้วนายทะเบียนก็จะไปปรึกษาหารือกับนายกสมาคมเพื่อจะได้กำหนดวันเวลาในการประชุมวิสามัญซึ่งก็เป็นเรื่องดีครับเรื่องนี้ จะได้มีอะไรสงสัยกันถามได้เลย
ใช่มันจะได้ไม่ต้องมา
ครับ
คนนู้นความเห็นอย่างนึงคนนี้ความเห็นอย่างนึงแล้วก็ไปคุยกันซึ่งมันสื่อสารกันไม่เข้าใจมันไม่เป็นไปตามแนวทางเดียวกัน เพราะบางคนรู้บางคนไม่รู้แต่บางคนคิดว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เอาเป็นว่าทุกเรื่องที่ทุกคนสงสัยเนี่ยอยากให้คนที่สงสัยเนี่ยไปประชุมแล้วก็พูดคุยกันต่อหน้าเลย สงสัยเรื่องไหนถามเรื่องนั้นอยากรู้ประเด็นไหนถามเรื่องนั้นนะครับแล้วก็เอาบทสรุปตรงนั้นให้มันจบตรงนั้นเลย มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาภายหลังนะ
พี่แจ๊คครับตั้งแต่คณะกรรมการชุดใหม่มานี่มีการประชุมประจำเดือนกันยัง
ผมยังไม่ได้ถูกเชิญยังไม่ได้เข้าประชุมนะ
ยังไม่เข้าประชุมใช่ไหม
ใช่
ยังไม่มีประชุมประจำเดือนกันเหรอ
ยังผมยังไม่เคย
วิดีโอคอลกันยังไม่ได้ประชุมใช่ไหม
ยังไม่เห็น
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับส่วนว่า มันใช้ง่ายมันอะไรผมว่ามันยุ่งยาก มันถูกต้องครับอันนี้ ก่อนนี้เราเป็นนักรบด่านเถื่อนเราอยากทำอะไรก็ทำเพราะเราทำ แล้วมันไม่มีกฎหมายมารองรับ
ใช่
เราทำได้แต่เมื่อเราเป็นสมาคมแล้วมันมี กฎหมายมารองรับมี ร่างบังคับของสมาคมมีระบบระเบียบเข้ามามันก็ต้องยากกว่าปกติเพราะมันมีกฎเกณฑ์มาบังคับแล้วจะทำอะไรก็ต้อง ผ่านคณะกรรมการนะครับ
ใช่
แม้กระทั่งนายกจะสั่งนี่ ยังสั่งไม่ได้เลยต้องผ่านคณะกรรมการก่อนนะครับ ผ่านคณะกรรมการแล้วให้นายทะเบียนเป็นคนนำเสนอ พี่แจ็คลองอ่านคอมเมนต์นี่เผื่อไม่มีใครเข้าใจจะได้อธิบายจบ เลย
ไม่มีนะ
มีพี่มีตอนนี้นี่196ท่านที่เข้ามารับชมน่าจะมี คอมเมนต์ที่น่าจะมีประโยชน์อยู่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้มีแต่สวัสดีครับ
ไม่ขึ้น มีแต่
อ๋อ แต่สวัสดีครับ ก็สงสัยประเด็นไหนถามมาได้ครับเพราะผมเป็น ได้ผมก็จะตอบนะครับ แต่ที่ชี้แจงไปตรงนี้ก็เพื่อให้เกิดความสบายใจ และไม่ให้เกิดการเข้าใจกันที่คลาดเคลื่อนและนำข้อมูลที่บิดเบือน มา เล่าให้กันฟังแล้วเกิดการเข้าใจผิด ขอย้ำนะครับว่าเงินประกันตัวพี่แจ็คไม่ใช่ของป๋าธรรมรัตน์นะครับ ที่จริงพวกเราต้องน่าจะน้อยใจนะ ที่
ไม่คือ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยาก เรียกว่าอะไรล่ะอยากแบ่งเบาภาระ
ของป๋าธรรมรัตน์
ของมหาธรรมรัฐเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือบอกว่า
ใช่
อยากช่วยอยากเป็น ธุระให้นะครับก็คือถ้าเราแบบว่า ไป เอาทุกเคสทุกเคสทุกเคสหรือว่าไปติดต่อป๋าธรรมรัฐทุกเคสทุกเคสทุกเคสเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าโอ้หลายเรื่องนะครับ
ก็คิดดูนะครับช่วงนั้นก็ประมาณเท่าไหร่นะประกันตัวก็ประมาณตีหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ป๋าธรรมรัตน์มาก่อนครับ ท่านมาก่อน ถ้าในมุมกลับกันนะช่วงนั้นถ้าป๋าธรรมรัตน์ท่านพักผ่อนท่านนอนไปแล้วนะ อันนั้นเราก็จะหาทางแก้ไขช่วยกันแต่นี่ป๋าธรรมรัตน์นี่ได้ประสานกับพี่บอยพระโขนงมาแล้ว เราก็เลย ให้จัดการตรงนั้นไปเลยส่วนเรานี่จัดการเฉพาะส่วนที่ ได้ดำเนินการโดยมีผู้ใหญ่ดำเนินการมาให้แล้ว
ครับ มันเป็นอย่างนี้เหตุการณ์คืนนั้นผมจะเล่าให้ฟังทีนะ คือหลังจากที่ผมกับน้องมานะ โดนจับเนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าต้องมีเงินประกันตัวใช่ไหมแต่ ด้วยเหตุการณ์มันเร่งด่วนนะครับเราจะต้องรีบใช้เงินสดด่วนนะครับ ก็เลยหมอเหมาก็เลยติดต่อไปที่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าโอเค เอาอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วที่เหลือเดี๋ยวค่อยดำเนินการทีหลัง แล้วก็พอเกิดเรื่องของป๋าธนพัฒน์เนี่ยนะครับ ผมก็ได้ประสานไปยังป๋าเกรียงไกรนะครับ ประสานไปยังผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะครับว่า ไม่ใช่เฉพาะของผมกับมานะนะยังมีป๋าธนพัฒน์อีกเพราะว่าคดีเพิ่งเกิดขึ้นใหม่
ใช่
แล้วทีเนี้ยป๋าเกรียงไกรก็บอกว่าโอเคทราบแล้วเดี๋ยวจะประสานงานไปที่ป๋าธรรมรัตน์ให้นะ แล้วผมก็ลงไปถาม ป๋าธนพัฒน์ที่ห้องจับกุมเองเลยว่า โดนข้อหาอะไรบ้างนะครับแล้วมันจะใช้เงินประกันกี่บาทนี่คือที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย โดนเฮ้ยทำไมป๋าธนพัฒน์โดนไม่มีใครช่วยอะไรเงี้ย ผมเป็นคนเดินเองว่า ป๋าโดนข้อหาอะไรโดนกี่ข้อหาแล้วเงินประกันเท่าไหร่ พอผมทราบปุ๊บผมก็ออกมาผมก็โทรหาป๋าเกรียงไกร ป๋าเกรียงไกรก็บอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อป๋าธรรมรัตน์ให้แล้วผมก็ติดต่อหาผู้ใหญ่ท่านนึงว่า ในกรณีของป๋าธนพัฒน์นี่ ช่วย support ก่อนได้ไหมถ้ากรณีที่ ป๋าธรรมรัตน์ยังไม่สะดวกที่จะโอนเงินสดให้อะไรเงี้ยนะครับผมได้ดำเนินการแล้วแต่ในเรื่องนี้ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้บอกใคร
คือเราโทรไปหาผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งท่านแต่ท่านไม่รับสาย
ใช่ ครับเพราะว่ามันดึกแล้ว
มันดึกครับเราโทรไปประมาณจะ5 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วเนี่ย
5 ทุ่ม
ครับ
5 ทุ่มกว่านะครับ
ไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆนะ
แต่เอาเป็นว่าแกไม่รู้แกอาจจะเข้าใจผิดก็ได้อันนี้มาชี้แจงให้ฟังนะครับแต่พอเราเห็นป๋าธรรมรัตน์มาเราก็โล่งใจแล้วโอเคป๋าธรรมรัตน์มาแล้วก็ถามป๋าธรรมรัตน์ว่าป๋าธรรมรัตน์มาได้ไง
ครับ
ป๋าธรรมรัตน์บอกว่า ดูจากป๋าเกรียงไกรดูป๋าเกรียงไกรออกอากาศเสร็จป๋าธรรมรัตน์ก็ดิ่งมาเลยก็แสดงว่าป๋าธรรมรัตน์ประสานงานไปแล้วที่ผมโทรไปหาป๋าเกรียงไกรในคืนนั้น อันนี้แหละคือที่มาที่ไปนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่า2มาตรฐาน3มาตรฐานเนี่ยไม่ใช่มันเป็นระบบอยู่แล้วระบบก็คือป๋าธรรมรัตน์จะเป็นคนดำเนินการ ในเรื่องของเงินประกันนะครับแต่ของผมกับน้องมานะนี่ ต้องการเร่งด่วน ก็เลยมีผู้ใหญ่ใจดีที่จะนำเงินส่วนนั้นมาประกันให้ก่อนนะครับ
ก็พูดง่ายๆครับเขาเห็นจับไป2 คน เขาเลยโอนเงินค่าประกันมาให้แค่2 คน
ครับ
เข้าใจยังครับ ถ้าผู้ใหญ่ใจดี เห็นทุกคนก็เห็นว่าจับ2 คนแต่ถ้าผมบอกว่าประกัน3 คนล่ะครับ
<laughs>
ตายแล้วใครล่ะครับเสียล่ะครับพี่แจ็ค
ใช่
แล้วเมื่อผมไปถึงโรงพักผมก็เพิ่งรู้ ว่าโดน3 คนจะทำไงล่ะเงินมันมีอยู่แค่2 คน
นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมผมต้องวิ่งไปถามป๋าว่าโดนคดีอะไรบ้างแล้วต้องประกันเท่าไหร่ พอผมถามเสร็จผมออกมาผมโทรหาเลยนะโทรหาป๋าเกรียงไกรแล้วก็โทรหาผู้ใหญ่อีกท่านนึงว่า ตอนนี้ป๋าธนพัฒน์โดนอีกนะครับและต้องมันต้องใช้เงินประกันเพิ่มนะครับแต่เงินประกันที่เหมาหามาครั้งแรกน่ะ หามาแค่2 คนเพราะไม่รู้ว่าป๋าธนพัฒน์จะโดนอีก ก็เลยต้องโทรหาผู้ใหญ่โทรหาป๋าเกรียงไกรโทรให้ป๋าเกรียงไกรประสานป๋าธรรมรัตน์ มันก็เลยมีที่มาที่ไปว่าทำไมป๋าธรรมรัตน์ถึงมาที่สน.ลาดกระบังได้นะครับนี่แหละที่มาที่ไปทุกคนจะได้เข้าใจเหมือนกันหมดเพราะบางเรื่องถ้าไม่อธิบายทุกคนก็จะเข้าใจผิดนะครับ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าทุกคนเข้าใจตามนี้นะ
ครับ
อันนี้อธิบายชัดเจนเลยไม่มีอะไรปิดปกปิด
การที่มีนักรบด่านเถื่อนมันดี
ครับ
แต่ต้องอยู่ในกรอบ แต่ที่ผ่านมามันไม่อยู่ในกรอบระเบียบไง บางคนแตกแถวก็เยอะมีคนแตกแถวก็เยอะครับ สุดท้ายอาจารย์เกรียงไกร ก็เลยว่าเราจะทำยังไงให้สมาชิกของเราอยู่ในกรอบระเบียบ ก็เลยให้สั่งการให้ผมดำเนินการว่าจัดตั้งสมาคมขึ้นมา เมื่อดำเนินการผมก็คุยกับพี่แจ็คจัดตั้งขึ้นมาโดยที่เราไม่มีเงินทุนอะไรเลยจัดตั้งขึ้นมาเมื่อใครทำผิด ระเบียบข้อบังคับของสมาคม เราก็สามารถ ในรูปแบบกรรมการคือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนแล้วก็ ฟังเสียงของคณะกรรมการว่าจะให้ พ้นสภาพการเป็นสมาชิกหรืออยู่ต่อ
อืม
ซึ่ง สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นเหมือนกับ ระบบข้าราชการที่จะต้องมีตั้งคณะกรรมการสอบสวนมาแล้วก็นายกเป็นคนเซ็นออก โดยถ้าผม พี่แจ็คอันนี้สมมุตินะผมพี่แจ็คหรือหลายๆคนในรูปแบบคณะกรรมการยกมือว่าให้บุคคลนี้พ้นจากสมาชิก14เสียง
อืม
พ้นเลยบอกให้พ้นแต่เมื่อเสนอขึ้นไปแล้วนายกไม่เซ็นนายกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้โอกาสก่อนมันก็จะมีหนังสือตีกับว่าให้โอกาสคนนี้นะแล้วก็ทำหนังสือตักเตือนเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ก็ตอนนี้เอาจริงๆคือมีสมาชิกหลายๆคนในสมาคมนะครับ เข้าข่ายในการที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบของสมาคมตอนนี้มีอยู่หลายคนนะครับ แต่เนื่องด้วยตอนนี้ คณะกรรมการหรือว่าการทำงานมันยังไม่ขับเคลื่อน มันเลยยังไม่มีอะไรออกมา ส่วนใครที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับในกลุ่มไลน์สมาคมเนี่ย ยังไงก็ช่วยแสดงตัวตนช่วยออกมา ขับเคลื่อนสมาคมนะครับช่วยออกมาแสดงพลังของสมาคมนักรบด่านเถื่อนหน่อยนะไม่ใช่ว่ามาเป็นสมาชิกแล้วก็เงียบหายไปเลยนะครับบางคนนี่นิ่งเลยไม่มีกระดิกเลยนะครับไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นไม่ออกมามีส่วนร่วมกับสมาคมเลยก็มีนะครับก็อยากฝากไว้เนาะ เรามารวมตัวกันเพื่อพลังของประชาชนนะครับมีอะไรเราก็ต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นออกความคิดเห็นนะครับที่เสนอไปนะ ส่วนอะไรที่ไม่เข้าใจหรืออะไรที่ค้างคาใจถามว่าถามได้ไหมถามได้นะครับแต่ถ้าจะให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆ ถ้ามีการประชุมก็เก็บเรื่องนี้ไว้ไปเสนอไว้ไปพูดกันในที่ประชุมนะครับให้นายกให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงเป็นคนตอบคำถามมันจะได้กระจ่างมันจะได้ไม่ต้องคาใจกัน
ที่สำคัญนะครับร่างข้อบังคับของสมาคมนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้พี่แจ็คติดไว้อยู่ที่โน้ต
นะ ใช่มันอยู่ที่โน้ต
นะครับไปอ่านโน้ตในกลุ่มในไลน์กลุ่มสมาชิกนะครับ
ใช่
มันจะอยู่ในโน้ตเลย
อืม
มันจะเป็นข้อร่างบังคับระเบียบอะไร คุณสมบัติต่างๆอยู่ในนั้นหมดครับ ถ้าใครยังไม่ได้นะ
อือฮึ
ให้อยู่ที่โน้ตนะครับอยู่ที่โน้ตให้ไปอ่านแล้วก็จะได้เข้าใจตรงกันถามมาเลยครับถามมาในไลน์กลุ่มแต่ว่าผมจะไม่ได้ทราบหรอกพี่แจ็คจะทราบแล้วพี่แจ็คก็จะมา
ใช่
พูดคุยให้ผมฟังผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ก็แค่นั้นครับแต่วันนี้ที่ต้องออกมาชี้แจงเพราะว่า ไม่อยากให้เกิดความแตกแยก
ในกลุ่มสมาคมเรา
ในกลุ่มสมาคมเราไม่ใช่ว่าเลือกที่รักมักที่ชัง
ครับ
เข้าใจไหมครับ
มาเอาง่ายๆคือ ถ้ามีคนใดคนหนึ่งเอาข้อมูลที่ไม่ชัดเจนไปเผยแพร่นะครับ คนที่อยู่ในสมาคมอีกหลายๆคนอาจจะเกิดความเสียหาย
ครับ
เราเลยต้องมานั่งอธิบายความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกันนะครับนี่คือความจริงนะนี่คือความจริงส่วนที่จะมีใครเอาไปเรื่องเอาไปพูดอย่างงู้นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ผมกับมะเหมาเนี่ยมานั่งอธิบายเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเพื่อไขข้อกระจ่างนะครับสรุปง่ายๆคือ การที่ ใครก็ตามที่เป็นนักรบด่านเถื่อนหรือว่าเป็นสมาชิกสมาคมนักรบด่านเถื่อน ที่จะได้สิทธิ์ในการประกันตัวนั่นก็คือคุณไปไล่จุดตรวจ คุณไปไล่การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าไปสร้างคดีที่มันไม่ควรที่จะเกิดหรือว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับสมาคมแล้วให้สมาคมให้ป๋าธรรมรัตน์ไปรับผิดชอบอย่างเงี้ยสมาคมไปรับผิดชอบอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันไม่เข้าข่ายนะครับ ก็ชี้แจงให้ทราบแล้วกันตามนั้นนะครับยืนยันเหมือนเดิมว่า ถ้ามีจุดตรวจไหนสภ.สน.ไหนตั้งจุดตรวจจุดสกัดหรือตั้งด่าน ถ้านักรบด่านเถื่อนลงไปไล่แล้วตำรวจจับ ป๋าธรรมรัตน์กับป๋าเกรียงไกรพร้อมประกันทุกสน.ทุกสภ.ทั่วประเทศนะครับทุกสน.ทุกสภ.ทั่วประเทศเหมือนเดิมไม่มีปัญหานะครับ
แต่ต้องเป็นสมาชิกนะ
ใช่
ต้องเป็นสมาชิกสมาคมนะครับ ต้องเป็นสมาชิกสมาคมนะครับ ถ้าไม่เป็นสมาชิกสมาคมคือจบเลยนะครับ
อันนี้คือเรา
ในการไลฟ์สดนะครับ
ในการไลฟ์สดจุดตรวจด่านตรวจแล้วก็จุดสกัดนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสมาคมนักรบด่านเถื่อน อันนี้คือถามว่า ผมจะต้องไปรับผิดชอบไหมเพราะว่าที่ผ่านมามันมีคนแอบอ้างว่าเป็นนักรบด่านเถื่อนนะครับแต่ไม่มีใครรู้จักเลยที่ผ่านมาหลายคนก็น่าจะเห็น เราเลยมาจัดตั้งเป็นสมาคมเพราะว่าเราสามารถตรวจสอบได้ว่าใครเป็นสมาชิกสมาคมบ้างนะครับ มันมีคนแอบอ้างว่าโอ้ผมนี่เป็นน้องชายเกรียงไกรไทยอ่อน <laughs> ผมเป็นมือขวาเกรียงไกรไทยอ่อนน่ะมีคนแอบอ้างไปเห็นไหมสุดท้ายแล้วเป็นไงโดนจับเรียบร้อยเห็นไหมครับอันนั้นคือเราจะไม่ไปยุ่งด้วยเลยนะครับถ้าไปแอบอ้างว่าเป็น นักรบด่านเถื่อนนะครับเพราะมันมีคนเอาคำว่านักรบด่านเถื่อนไปใช้ในทางที่ผิดอีกหลายคน มันมีหลายคนตำรวจหลายๆคนที่เขา ติดตามพวกเราอยู่หรือว่าเป็น FC ป๋าเกรียงไกรอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะโทรไปบอกป๋าเกรียงไกรโดยตรงว่าป๋าวันนี้มีใครก็ไม่รู้เนี่ยคนเนี้ยมาแอบอ้างว่าเป็นมือขวาป๋าเป็นน้องชายป๋าเป็นหลานป๋าอะไรเงี้ยไม่แอบอ้างนะครับ ซึ่งเอาคำว่านักรบด่านเถื่อนนี่แหละไปแอบอ้างตำรวจหลายๆคนเขาก็เกรงใจเขาก็เลยถ้าเป็น FC ถ้าเป็นนักรบด่านเถื่อนก็อันนี้ตามไปแต่บางคนคือไปแอบอ้างเกินบางคนแบบโหเมาแอไปเลยผมเนี่ยนักรบด่านเถื่อนอะไรเงี้ยนะครับมันสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับนักรบด่านเถื่อน
ทำลายดีกว่าไม่สร้างครับทำลายชื่อเสียงขอ
ใช่
งนักรบด่านเถื่อนนะครับที่ สะสมมายาวนาน7 ปี เราต้องทำบ้านเราให้สะอาดนะครับช่วยกัน อันไหนที่ถูกต้องดีงามทำได้หมดแหละครับอันไหนสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราก็มาคิดเพราะเราไม่ใช่เด็กๆกันแล้ว ส่วนมากก็ อายุ30ขึ้นกันหมดแล้ว20ลงมาก็มีส่วนน้อยนั้นก็เดี๋ยว ผมคิดว่าน่าจะมีเคสสำคัญนะพี่ธนชาติโทรมา เดี๋ยวขอตัดจบเลย
เดี๋ยว
แล้วก็ไปคุยกันในไลน์กลุ่มสมาชิกได้
ครับ นะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนต้องทราบอยู่แล้วว่ากรุงศักดิ์พันหมื่นโดนสภ.
คอนสวรรค์
คอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ พาไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลนะครับเคสนี้จะต้องมีภาค1ภาค2แน่นอนนะครับ ฝากติดตามได้เลยเคสของสภ.คอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ มีเรื่องสนุกๆให้ดูอีกแล้วนะครับทางสมาคมนักรบด่านเถื่อนจะดำเนินการเพราะว่าพี่กรุงศักดิ์พันหมื่นเนี่ยเป็นสมาชิกของสมาคมนะครับถ้าเคสอย่างเงี้ยสมาคมช่วยเต็มที่ไม่ต้องห่วงนะครับแต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ประมาณนี้ไม่ใช่แบบนี้ สมาคมจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับตามนั้นนะทุกคนคงเข้าใจนะครับ ถ้าอยู่ในนามของสมาคมต่อสู้ในนามของสมาคมตามอุดมการณ์ที่สมาคมตั้งมานั่นก็คือการนำเสนอจุดตรวจจุดสกัดการไล่จุดตรวจการไปดูเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วโดน กลั่นแกล้งแล้วโดนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยทางสมาคมช่วยทุกเคสไม่ต้องห่วงนะครับ ฝากให้ทุกคนสบายใจได้เลยผมการันตีได้ไม่ต้องห่วงนะ ก็โอเคตามนี้แล้วกันเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรกลับหาพี่ธนชาติก่อนเพราะว่าพี่ธนชาติไปหาพี่กรุงศักดิ์อยู่ที่คอนสวรรค์
ครับ ครับผม
ขออนุญาตจบไลฟ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่